ทีนี้อีกทางหนึ่งไปทำให้มันอร่อยอร่อยยิ่งขึ้นอร่อยยิ่งขึ้นอย่างนี้มันหมดความเป็นอาหารแล้ว มันกลายเป็นเหยื่อ เป็นอัสสาทะที่มากเกินไปคือเหยื่อล่อ ที่มีเสน่ห์มากเกินไป เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้มันกินเหยื่อทั้งนั้น ไม่ค่อยกินอาหารแล้ว เพราะมีแต่ประดิษฐ์ประดอย ให้ล่อ หลอกลิ้นให้มากที่สุด ความเจริญของสมัยใหม่หรือศิลปะทางโภชนาหารก็เป็นซะอย่างนี้ และยิ่งเป็นการค้า แล้วเขาก็ต้องยิ่งทำให้มันอร่อยจน หลอกคนให้ได้สนิทให้มาติดเหยื่อนี้ อย่างนี้ไม่เรียกว่ากินอาหารแล้ว มันกลายเป็นกินเหยื่อแล้ว นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ระวังให้ดีว่าเราจะกินอาหารคือคำข้าวนี่ให้กินอย่างเป็นอาหาร ให้เป็นเหมือนอย่างว่ากินเนื้อบุตร กลางทะเลทราย กินด้วยความ จำใจกิน เท่าที่จำเป็นจะต้องกิน อย่างนี้เรียกว่ากินอาหาร ถ้ากินเอาความอร่อยกัน แล้วก็เรียกว่ากินเหยื่อ ก็เป็นกิเลส ก็นำมาซึ่งทุกข์ เป็นพวกผัสสาหารเป็นอะไรไปทางนู้นไม่ใช่กพลิงการาหาร ระวังให้ดี คนที่ชอบกินของอร่อยในกรุงเทพเวลานี้ก็เจริญด้วยสิ่งนี้ ก็จะถือโอกาสอ่านพระบาลี ที่จะกระเทือนความรู้สึกในใจได้มาก ให้ฟังสักตอนหนึ่ง เป็นพระบาลีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหมายแห่งกพลิงการาหารนั้น จะเห็นได้ อย่างไร เหมือนอย่างว่า สามีภรรยาสองคน มีเสบียงเดินทางเล็กน้อย ก็ออกเดินทาง ข้ามทะเลทราย ซึ่งเป็นที่กันดาร แล้วก็มีลูกเล็กๆติดไปด้วยคนหนึ่ง ที่เป็นที่รักที่พอใจของบิดามารดานั้น เขาทั้งสองเดินไปในทะเลทราย สักเท่าไรก็ไม่ถึงฝั่งทางโน้นฝั่งทางโน้น เสบียงอาหารที่มีอยู่ก็หมดไปนานแล้ว แต่หนทางก็ยังเหลืออยู่ เขา จึงคิดกันว่าเสบียงหมดแล้วเราจะต้องตาย เหลืออยู่แต่เราจะฆ่าลูกน้อยๆคนเดียวของเรานี่ แล้วก็ทำเป็นเนื้อเสบียง บริโภคเนื้อบุตรนี่ข้าม ทะเลทราย ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ถึงความพินาศหมดด้วยกันทั้งสามคน ครั้งนั้นสามีภรรยานั่นก็ฆ่าบุตรน้อยน่ารักคนเดียวของเขา ทำเป็นเนื้อเสบียง บริโภคเนื้อนั่นแล้วก็เดินทางไป คร่ำครวญอยู่ตลอดทางว่าลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน ภิกษุทั้งหลายเธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไรสามีภรรยานั่นเขากินเนื้อลูกด้วยความอร่อยอร่อยหรือ ด้วยความมัวเมาในความอร่อยอร่อยหรือ เพื่อความประดับตกแต่งความอร่อยอร่อยหรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าหาไม่ได้พระเจ้าข้า จึงตรัสว่า หมายความว่าเขา รับประทานเนื้อลูกของเขาเพียงเพื่อข้าม ทะเลทรายไม่ใช่หรือ ใช่พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นฉันใดเรากล่าวว่าบุคคลควรเห็นอัตถะแห่งกวลิงการาหารเช่นนั้น เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า กวลิงการาหารนี่เป็นสิ่งที่กิน เท่าที่จำเป็น ถ้าให้ชีวิตมันรอดไปได้จนเดินทางไปถึงนิพพาน อย่ามามัวเมาเรื่องอร่อยอร่อยที่ปากที่ลิ้นในเรื่องของอาหารนี้อยู่ เมื่อสาวกรู้อรรถรู้ความหมายแห่งกพลิงการาหารอย่างนี้แล้ว ก็รู้จัก รสหรือความยินดีที่เป็นที่ตั้งแห่งกามคุณ เมื่อรู้จัก รส เครื่องให้ยินดีในทางกามคุณโดยตามที่เป็นจริงแล้ว สังโยชน์ก็จะไม่มีเพื่อการผูกพัน อริยสาวกนั้นในวัฏสงสารนี้ เดี๋ยวนี้เรามีรสอร่อย ทางลิ้นที่เรียกว่ากามคุณทางลิ้นที่เรียกว่ากามคุณทางลิ้น ผูกพันให้หลงไหลอยู่ในรสนี้ซึ่งเรียกว่าผูกพันอยู่ในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ก็ออกไปจากวัฏสงสารนี้ไม่ได้ ก็ให้รู้จัก การกินอาหารคือข้าวเป็นคำคำนี้อย่าให้เป็นไปในลักษณะที่ผูกพันเราเลย เรื่องกพลิงการาหารที่ตรัสสอนไว้ มากมายหลายหลายหลายนัยยะ แต่นัยยะที่สำคัญ ที่สุดนั้นมันเป็นอย่างนี้ ก็เอามาพูดให้ฟัง ขอให้ไปปรับปรุง ให้เกิดความถูกต้องในการบริโภคอาหารคือข้าวเป็นคำคำนั่นกันเสีย อย่าผิดพลาดไปจากพระพุทธโอวาทนี้ด้วย